Hello, I'm Lisa.
Nice to meet you.
ก็ถ้าจะฟังกันให้ชัดนะคะ ก็คือน้องบอกว่า Hello I'm Lisa นะคะ นี่คือความน่ารักค่ะ แอดจะชวนมาดูนะคะว่า เอ๊ะสำหรับคนที่มีผู้ติดตามขนาด100กว่าล้านคนนะคะ ความน่ารักอยู่ที่ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้หลายคนนี่แบบถึงกับออกปากชมนะคะ รวมไปถึงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะว่า เอ๊ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมน้องแค่แนะนำตัวเนาะ แต่ถึงกับชื่นชมกันแบบนี้ออกสื่อเลยทีเดียวนะคะ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยมองว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้โด่งดังขนาดนั้นค่ะ อยู่ในงานใหญ่แบบนี้เจอใครๆก็แนะนำตัวตลอดทางว่าหนูลิสนะคะ หนูชื่อ Lisa นะคะ หนูลิสเองค่ะ อย่างนี้นะคะ โอ้โห แนะนำตัวเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย ก็คือ ชื่อเสียงขนาดไหนไม่รู้อะ แต่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนตลอดจนหลายคนรู้สึกว่าโอ้ Lisa น่ารักจังเลยนะคะ แต่จริงๆบรรยากาศคนในงานเนี่ยเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะว่าน้องเป็นใคร เพราะว่านอกจากจะเป็นความโด่งดังของน้องแล้วนะคะ ก็อย่างที่รู้เนาะเจ้าภาพนะบูการีเนี่ยเราจะไปงานเขาเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเขามี brand am เป็นใครอะไรยังไงบ้างนะ โดยเฉพาะเนี่ยน้องอยู่ในแสงสว่างตลอดเวลาแบบนี้ไม่มีหรอกค่ะที่ใครจะไม่รู้จักนะคะ แต่น้องก็น่ารักแหละ ก็คิดไว้ก่อนอะว่าเออฉันคงไม่ได้แบบดังขนาดนั้น ฉันคงไม่เป็นที่รู้จักขนาดนั้นนะ หรือว่าการที่น้องมองว่าไปใช้ชีวิตอยู่อีกฝั่งหนึ่งของซีกโลกเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมีคนหลากหลายมาก จะรู้จักเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ ก็แนะนำตัวไปก่อน หรือท้ายที่สุดก็แค่เป็นเรื่องของมารยาทเท่านั้นแหละนะคะ ที่น้องทำจนชินหรือเปล่านะคะ ก็เลยจะบอกว่าเดินไปตลอดทั้งงานนะคะ ลากกระโปรงสุ่มยาวๆของน้องไปเหมือนเจ้าหญิงเนี่ย แต่ก็แนะนำตัวไปด้วยนะคะ เรียกว่าพฤติกรรมเนี่ยสวนทางกับชุดแล้วก็ราคาเพชรจำนวนมหาศาลที่ใส่เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจากภาพที่ออกมาเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักเข้าถึงง่ายด้วย ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็มีคนแซวว่านี่แหละเป็นคำตอบที่น้องไม่มานั่งใส่ทองนะคะ เพราะมัวจะใส่เพชรที่ราคานี่ไม่รู้จะประเมินกันยังไงเลยนะ คือแอดก็เห็นราคาคร่าวๆนะคะ ที่คอเนี่ยปาไปไม่รู้กี่ร้อยล้านนะคะ งูตัวนั้นนะ ยังไม่รวมข้อแขนข้อขาข้อเข่าข้อศอกอะไรอีก โอ้โห เยอะมากนะคะ มูลค่าทั้งตัวนี่คือ priceless เลอค่าแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าไม่ใช่แค่ทุกสื่อที่ลงข่าวน้องนะคะ แต่จริงๆแล้วคนดังในวงการที่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ย ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้จักเขาเนาะ เพราะว่าเขาทำงานไม่ได้แบบว่า อยู่หน้าจอหรืออะไรแบบนี้นะ แต่การที่เขาออกมาชื่นชมน้องเนี่ยก็เป็นการการันตีได้เลยนะคะว่า Lisa จะอยู่อีกยาวๆในวงการแน่นอน เพราะเขาบอกแล้วว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่แป๊บเดียว แต่น้องเนี่ยอยู่เป็นตำนานแน่ๆนะคะ ส่วนล่าสุดตามกันให้ทันนะจ๊ะเพราะน้องลิสน่าจะไปออกงาน LV อีกแล้วอย่างแน่นอน เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะคะกับคลิปสั้นๆที่นำความน่ารักของน้องมาให้ดูกันนะจ๊ะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ดูแล้วมันโอ้ชื่นชูใจจริงๆอะนะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย Subscribe Apinews ด้วยนะคะ รักน้อยๆ แต่รักแอดนานๆนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ